ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร ได้รับการยอมรับนับถือว่าเป็นผู้เผยแพร่แนวคิดการลงทุนแบบเน้นคุณค่าคนแรกในประเทศไทย จากการเขียนหนังสือตีแตก และเป็นนักเขียนเผยแพร่แนวคิดการลงทุนอีกมากมายในตลาดหุ้นไทย จนหลายคนขนานนามว่าเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์เมืองไทย และเป็นต้นแบบของ วี ไอ เมืองไทยตัวจริงเสียงจริง โดยในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี สี่สิบ ดรนิเวศน์ได้ใช้แนวทาง Value Investment เข้าไปเก็บหุ้นไทยในภาวะที่หุ้นทั้งตลาดราคาถูกอย่างมาก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ด้วยเงินต้น สิบ ล้านบาท ที่เก็บหอมรอมริบจากการทำงานประจำมาตลอดชีวิต ก่อนใช้ระยะเวลา สิบ ปีทำให้พอร์ตการลงทุนเติบโตขึ้นจนมีมูลค่าในปัจจุบันหลายพันล้านบาท ตื่นมารวยวันนี้พบกับดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร ที่จะมาสอนให้ทุกคนรู้จักกฎแห่งความร่ำรวย และวันนี้นะคะหมวยจะพามาเรียนรู้กฎแห่งความรวยกับดรนิเวศน์ค่ะ ดรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะไปลงทุนนะคะ เราต้องรู้จักกฎแห่งความรวย กฎแห่งความรวยคืออะไรคะดร
กฎแห่งความรวยก็เหมือนกับกฎว่า เอ่อน้ำจะกลายเป็นไอ มันจะต้องทำยังไงถึงจะเป็นไอใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เช่นเราบอกว่าเราต้มน้ำพอมันเดือดมันจะกลายเป็นไอ อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาใช่ไหมทีนี้ถ้าเราทำตามกฎ นะคือคือคือไปต้มน้ำให้ความร้อนถึงร้อยองศา น้ำก็จะกลายกลายเป็นไอ กฎแห่งความรวยก็เหมือนกันใช่ไหมฮะถ้าเราอยากจะรวยเนี่ย เราต้องทำยังไงใช่ไหมเราไม่ไปต้มน้ำ ใช่ไหมเราก็ต้องมีกฎว่าจะทำยังไงถึงจะรวย
ค่ะ โอ้ ฟังแบบนี้แล้วหลายคนอยากจะรู้แล้วนะคะ
อ่าคล้ายๆอย่างนั้น
ว่ากฎแห่งความรวยต้องทำยังไงบ้างคะดร
อ่า ใช่ใช่อ่ากฎแห่งความรวยเนี่ยจริงๆแล้ว ในจากการลงทุนนะต้องบอกจากการลงทุนนะฮะเพราะว่ากฎแห่งความรวยเนี่ยอาจจะไปทำงานอื่นทำธุรกิจทำอะไรต่างๆใช่ไหมฮะอันนั้นก็เป็น รวยโดยกระบวนการของการทำงานใช่ไหม แต่กฎแห่งความรวยจากการลงทุนเนี่ยมันก็จะต้องบอกว่า ผมอยากจะยกว่า เราจะต้องมี เขาเรียกว่าแก้วสามประการ หรือตะเกียงสามดวงอะไรก็แล้วแต่นะฮะว่าคือมนุษย์ทุกคนนะจริงๆแล้วเราต้อง
ค่ะ
imagine ต้องเอ่อเขาเรียกว่าจินตนาการก่อน ว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยก็จะต้องมีแก้วสามประการแก้วสามดวงหรือตะเกียงสามดวงนะ เกิดมาก็มีละนะคือตะเกียงดวงที่หนึ่งเนี่ยนะก็จะเป็นหรือว่าหลอดไฟดีกว่า
ค่ะ
<laughs> ทันสมัยหน่อย
ทันสมัยหน่อยนะคะ
หลอดไฟ
หลอดไฟดวงที่หนึ่งค่ะ เป็นอะไรคะดร
หลอดไฟดวงที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น เราจะต้องมีเงินต้นก่อน มีเงินต้นที่จะเริ่มลงทุนใช่ไหม
อืม
ทีนี้เองเงินต้นตรงนี้มันจะมาจากไหนใช่ไหมเราก็ต้องเข้าใจว่าเงินต้นเนี่ยเอามาจากหลายแหล่งมากใช่ไหมบางทีก็บางคนก็โชคดีเลยเกิดมาก็มีคนให้เงินต้นมาก้อนหนึ่งเป็นมรดก
ค่ะ คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด
อ่านี่เรียกว่าพอได้มาอย่างนี้ปุ๊บก็ถือว่าเราโชคดีละใช่ไหมฮะมีตะเกียงดวงที่หนึ่งหรือว่าหลอดไฟดวงที่หนึ่งที่สุกสว่าง
ค่ะ
จ้าเลยนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าไอ้ตะเกียงเนี่ยหรือหลอดไฟสามดวงเนี่ยเรามีสามดวงใช่ไหมเราต้องเปิดมันทุกดวง
ต้องเปิดทุกดวงด้วยนะคะ
ถ้า อ่า บางคนไม่ได้เปิดไงลืมเปิดไปนะถ้าลืมเปิดก็แสดงว่าเราไม่เข้าใจละใช่ไหมแต่ว่าถ้าเปิดสามดวงเนี่ย
ค่ะ
และรวมกันเนี่ยสามดวงมันสว่างเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะรวยเท่านั้นนะใช่ไหม ดวงแรกนี่ก็เงินต้น
เงินต้นจะเอามาจากไหนก็ได้
ใช่ก็ก็แล้วแต่มันก็จะมีจากมรดกจากพ่อแม่ให้มา
ค่ะ มรดก จากพ่อแม่ให้มาจากรายได้ที่เขาหามาจากเงินเดือนสะสม
ถูก อ่าบางทีมันมีสองอย่างนะคือแบบได้มาด้วยโชค
ค่ะ อื
อันนี้ก็คือมีคนให้มีมรดก
ม
บางคนไม่ต้องทำอะไรแต่งงานปุ๊บรวยเลย
ค่ะ
ใช่ไหมเงินต้นก็คือเอาจากภรรยาหรือสามี
ค่ะ
จบเลยนะถ้าคุณได้มาเยอะมากเนี่ยแสดงว่าดวงที่หนึ่งสว่างจ้าเลย อีกสองดวงปิดไปก็ยังก็ยังสบายยังรวยใช่ไหมอันนี้คือดวงที่หนึ่งแต่ว่าดวงที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราเกิดมาโชคไม่ดีแล้วล่ะแต่งงานไปเรียบร้อยละแต่สามีก็ไม่ได้รวยอะไรมรดกไม่มีจบ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ทำไง ปรับให้สว่างขึ้น
ปรับยังไงคะดร
ปรับให้สว่างขึ้นก็คือว่าเราจะต้องทำงานหาเงิน แล้วก็เก็บ เก็บให้เยอะ ใช่ไหมพยายามเก็บให้เยอะหางานให้ได้เงินเยอะๆเก็บให้เยอะ อันนี้ต้องใช้น้ำพักน้ำแรง ถ้าคุณไม่มีไม่มีโชคแล้วเนี่ยต้องทำแบบนี้ก็คือว่าต้องเก็บให้ได้เยอะ เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยนะเอาเงินจะได้มีเงินต้นเยอะๆอ่าอันนี้ดวงที่หนึ่ง
ดวงที่หนึ่งนะคะ ซึ่งซึ่ง
อ่าเร่งเร่งโดยการเก็บเงินเยอะ
เก็บเยอะๆ เหมือน เหมือนดรตอนที่ลงทุนใหม่ๆก็เก็บเยอะๆค่ะ
ๆผมเก็บเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้ใช้อะไรแล้วก็พยายามไม่ใช้เช่นไม่ต้องมีบ้านไม่ต้องมีรถ อาศัยคนอื่นเขาอยู่ถ้าทำได้
ครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้
อ่า อ่าอะไรอย่างนั้นนะนะหรือเช่าเอาก็ยังได้นะอย่าไปอย่าไปใช้เงินเยอะพยายามเก็บให้เยอะที่สุดเพื่อเพื่อจะเพิ่มความสว่างของ
ค่ะ
ดวงที่หนึ่ง
ดวงที่หนึ่งนะคะ
อ่า ดวงที่สอง
ดวงที่สองค่ะ
ดวงที่สองอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการสร้างผลตอบแทนการลงทุนนะ นะบางคนเนี่ยไม่รู้จักเลย ดวงที่สองว่าอันเนี้ยเราสามารถปรับให้มันสว่างหรือมืดได้ ใช่ไหมไม่รู้ ก็พอทำเงินเก็บเงินมาได้จากดวงที่หนึ่งแล้วก็ฝากแบงค์ไว้ฝากแบงค์ไว้ ไม่ไปต่อยอดลงทุนใช่ไหมหรือไปลงทุนในทางที่ผิดนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าถ้ายิ่งได้ผลตอบแทนสูงเท่าไหร่เนี่ยแปลว่าตะเกียงมันสว่างมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย เก่งมากเขาปรับโดยการเอาไปลงทุนอะไรต่างๆได้ผลตอบแทนปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีทุกปี มันก็สว่างจ้า บางคนไม่รู้เรื่องก็ไปฝากเงินดอกเบี้ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือปล่อยให้ดวงที่สองเนี่ยมืดใช่ไหมไม่เข้าใจ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีการปรับก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า โดยประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะฮะการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีเนี่ย คืออะไรใช่ไหมเขาบอกว่าดีที่สุดเลยในระยะยาวนะดีที่สุดก็คือลงทุนในหุ้น
ค่ะ
ใช่ไหมต่อมาอาจจะเป็นเรื่องกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ได้ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าลงทุนหุ้นเนี่ยเฉลี่ยปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยนะบางปีอาจจะแย่บางปีอาจจะดีบางปีขาดทุนแต่บางปีก็เยอะ ถ้าเราอยู่ในตลาดหุ้นตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
เจ็ดปีเนี่ยได้เงินเพิ่มเป็นเท่าตัวเท่าตัว นะอันนี้คือสว่างมาก สว่างรองลงมากองทุนอสังหาสว่างรองลงมาก็คือพวกพันธบัตร พันธบัตรประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ กองทุนอสังหา เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้นนี่ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เงินฝากเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ยังแพ้เงินเฟ้ออีกนะคะ
อ่าคืออย่างนี้คือถ้าเราไม่รู้เรื่องไม่รู้จักการลงทุนไม่รู้ว่าเฮ้ยแต่ละแต่ละเครื่องมือเนี่ยมันให้ผลตอบแทนต่างกัน
ค่ะ
เราก็ไม่ปรับอะไรเราก็กลัวอย่างเดียวคือฝากเงินฝากเงินกลัวกลัวการลงทุนอันนี้แสดงว่าปล่อยให้ดวงที่สองเนี่ยมันมืดริบหรี่ริบหรี่
ค่ะ มืดแล้วนะคะ
บางคนก็ ปรับหนักปรับหนัก
ค่ะ
เช่นลงทุนในอะไรนะเขาเรียกว่าวอลเลนลงทุนใน
อืม
ทีเฟกลงทุนในอะไรที่มันเสี่ยงมาก
มีเลเวลเลทสูงๆนะได้เยอะ
เดี๋ยวบางคนชอบอีกไปลงทุนเลยไปเขาเรียกว่า
เสียเยอะ
อ่าอะไรนะ อะไรที่บอกว่า ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่เพราะเขาบอกว่าเดือนสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้เป็นไงฮะปรับแรงไปหน่อย เบิดระเบิดเลย
ค่ะ
ใช่ไหมหลอดไฟดวงนี้ระเบิดพัง เพราะนั้นเราต้องเข้าใจว่าเราจะต้องเอาสว่างเยอะแต่ว่าอย่าอย่าอันตราย เช่นลงทุนในหุ้นผสมกับกองทุนรวมผสมกับนู่นนี่หลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีได้ประมาณ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีละใช่ไหมก็แล้วแต่ถ้าคุณเก่งหน่อยคุณลงทุนในหุ้นเลยลงทุนเองเลยก็อาจจะได้ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็สว่างมากขึ้นแต่คุณต้องเข้าใจว่ามันต้องไม่เสี่ยงนะคุณต้องรู้ดีพอใช่ไหมนี่คือดวงที่สอง
ค่ะ
ดวงที่สามเนี่ยคือเวลาลงทุนนะเวลาลงทุนเนี่ย ยิ่งยาวเท่าไหร่เนี่ยแสดงว่าไฟมันจะสว่างมากขึ้นเท่านั้นถ้าคุณลงทุนปีนึงเลิกลงทุนไม่ลงทุนเลยอะไรนะนะเข้าเข้าออกออก ใช่ไหมอย่างนี้ถือว่าเราปล่อยให้ดวงที่สามเนี่ยมืด ถ้าจะให้สว่างต้องใช้มีต้องต้องอยู่ให้นานที่สุดเพราะฉะนั้นต้องเริ่มแต่เนิ่นๆคืออายุพอทำงานได้ปุ๊บเก็บเงินได้ปุ๊บเริ่มลงทุน เริ่มแล้วก็อยู่มันไปเรื่อยๆไม่มีการถอนการลงทุนลงทุนไปเรื่อยๆตลอดชีวิตถ้าเราเริ่มต้นอายุยี่สิบห้าสมมุติอย่างเงี้ย อายุหกสิบห้านี่เรา สี่สิบปี นี่แสดงว่าสว่างสุดๆนะสว่างสุดๆซึ่งก็จะทำให้ได้ผลตอบแทนที่ดีมากใช่ไหมนี่จะเป็นวิธีการเพิ่ม
ค่ะ
ความสว่างให้กับหลอดไฟดวงที่สาม
ค่ะ
ถ้ารวมกันหมดเนี่ยถ้าเราพยายามเร่งทุกดวงเนี่ยให้มันสว่างและถ้ายิ่งที่มีโชคด้วยเนี่ยโอ้โหเรารวยแน่นอน
ค่ะ
นะ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะจำไว้เสมอว่าเรามีหลอดไฟสามดวงที่จะต้อง ดูแลมันตลอดเวลาไม่ให้มันมืด
ไม่ต้องมาให้มันมืดนะคะ สามดวงนี้ต้อง
ให้มันสว่างตลอดเวลา
สว่างตลอดเวลา หลอดไหนต้องสว่างมากกว่ากันมีไหมคะ
ก็ก็บางทีมันขึ้นอยู่กับโชคไงถ้าดวงที่ดวงแรกเนี่ยคุณไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไร
อ๋อ ค่ะ
ตั้งแต่เกิดต้องทำงานแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทำงานเก่งมากไม่ได้มีฝีมือมากคุณก็ต้องยอมรับว่ามันสว่างได้แค่นี้เอง
ค่ะ
นะ นะดวงที่สองเนี่ยถ้าเราลงทุนไม่เก่งเราก็ต้องคิดว่าเราได้ปีละ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ พอแต่อย่าปล่อยให้มันเหลือหนึ่งใช่ไหมดวงที่สามก็คือว่าดวงที่สามนี่ดีหน่อยทุกคนมีและมียาวด้วยใช่ไหมบางคนบอกว่าเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุยี่สิบโอ้โหยาวมากเลยสี่สิบปี วอร์เรน บัฟเฟตต์นี่หกสิบปีละใช่ไหมเพราะนั่นสว่างสุดๆสว่างสุดๆก็ทำให้เขารวยที่สุดในโลกเพราะว่าทุกดวงของเขาสว่างหมด
ค่ะถ้าเรามีหลอดไฟทั้งสามหลอดนี้จะทำให้เรารวยได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม ใช่ทุกคนมีอยู่แล้วแต่ถ้ามันมีแบบสว่าง
ค่ะ
หรือหรือมีแบบมืดๆโดยที่เราไม่เข้าใจว่าเราปรับได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น
เราปรับได้ในระดับหนึ่งนะไม่ใช่ปรับได้เต็มที่ทุกคนครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องหันไปสำรวจดูนะคะ ว่าหลอดไฟสามดวงนะคะ ที่ว่านี้เนี่ยเราจะทำให้สว่างที่สุดได้ยังไงบ้างนะคะเป็นคำแนะนำดีๆสำหรับกฎแห่งความรวยที่วันนี้ทางท่านดรนิเวศน์
ครับ
เหมวชิรวราการมาแชร์ให้กับเราในรายการตื่นมารวยนะคะ วันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เรากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกันค่ะ